Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD อย่าเพิ่งตกใจว่าเฮ้ยทำไมจ่าใส่เสื้ออะไรเนี่ย เสื้อนี้มันคุ้นๆ คอสีเสื้อแดง แขนเสื้อสีแดง มันคุ้นมากๆเลย <laughs> ก่อนอื่นต้องขอบคุณ น้องเอ็มนะครับ น้องเอ็มเป็นตำรวจไทยที่ได้ทุนมาเรียนทุนด็อกเตอร์นะครับ ที่ซานฟรานซิสโก และจ่าได้มีโอกาส เจอน้องเอ็มช่วงที่เวลาจ่ากำลังย้ายฐานทัพจากเมืองวอชิงตันมาซานดิเอโก เพราะมันเป็นทางผ่านพอดีจ่าก็เลยขับ และเราก็ได้ไปเจอกัน ข้าราชการไทยข้าราชการอเมริกา ข้าราชการอเมริกาดีกว่านะครับอย่าใช้คำว่าข้าราชการ ก็ ราชการ อเมริกาอย่างจ่าได้ไปเจอน้องเอ็มข้าราชการไทยที่มาเรียนทุนจ่า ขอบอกเลยว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง เพราะเพียงช่วงวินาทีไม่ถึง 10 นาทีที่เราได้สัมผัสกันได้คุยกัน ลงคอ ลงรอยแบบ เหมือนรู้จักกันมาเป็นปีนะครับ พูดอะไรหลายอย่าง และเราชอบวิ่งเรามีอะไร ที่ชอบคล้ายๆกันนะครับ เราก็ได้แลกเปลี่ยนเสื้อ และจ่าก็ได้ยกเสื้อสีแดง ให้กับ น้องเอ็มเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจ่าขอ ทำความเคารพเอ็มด้วยนะครับ เป็นมิตรไมตรีที่ สุดยอดสุดยอดบักกล้วยเต้ มันหาคำไหนไม่ได้แล้วครับ ต้องบอกสุดยอด สุดยอดบักกล้วยเต้อย่างเดียวเลยครับผม โอเคครับ เสื้อนี้เพิ่งได้มาจากน้องเอ็มขอบอกเลยว่ามีความรู้สึกมีพลังพิเศษ <laughs> ไหนๆวันนี้จ่าได้ใส่เสื้อตำรวจ วันนี้จ่าจะมาคุยเรื่องตำรวจ แต่ไม่ใช่ตำรวจไทยนะครับ เพราะว่าจ่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับตำรวจไทย คือแบบนี้ครับจ่าได้ทำคลิปเกี่ยวกับ ตำรวจจับทหารตำรวจแบบนู้นแบบนี้ในอเมริกานะครับ แล้วก็ได้มีท่านท่านหนึ่งถามจ่าคอมเมนต์มาและเป็นคำถามที่น่าสนใจมาก คำถามก็คือว่าจ่าทำไมชุดตำรวจในอเมริกามันถึงแตกต่างกันเยอะแยะเยอะแยะมากมายไปเสียหมดนะครับ ก่อนที่เราจะไปตอบคำถามนั้น ตามจ่ามาก่อน ทหารเป็น พนักงานให้กับ เป็นเจ้าหน้าที่ให้กับ รัฐบาล ของอเมริการัฐบาลหลวง คือเราไม่ขึ้นกับใครแต่เราขึ้นกับรัฐบาลหลวงโดยตรง เพราะฉะนั้น ถ้าภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า Federal Government Agency นะครับก็จะเหมือนพวก FBI CIA จะเป็นของหลวงโดยตรง แต่ตำรวจเนี่ยตำรวจมันไม่ได้ขึ้น กับรัฐบาลหลวงแต่เขาขึ้นเป็น รัฐบาล state เอากันง่ายๆที่แบบให้เข้าใจกันแบบลึกซึ้ง ก็รัฐบาลระดับประเทศนั่นคือเจ้าหน้าที่เหมือนจ่าก็คือทหาร ส่วน ตำรวจหรือนักดับเพลิงเขาเป็นเจ้าหน้าที่หรือพนักงานให้กับรัฐบาลระดับ state ก็คือเล็กลงมาอเมริกามีทั้งหมด50 state ด้วยกัน แต่ละ state เขาก็จะมีกฎต่างๆที่แตกต่างจากกฎระดับประเทศ เพื่อให้อำนาจแก่ เจ้าเมืองของเมืองเมืองนั้นที่จะบริหารของเขาเองนะครับ ส่วนคราวนี้เนี่ย ยกเช่นเอาตัวอย่างอย่างเช่นรัฐแคลิฟอร์เนียอย่างที่จ่าอยู่ รัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยมีทั้งหมด เอาตีเป็นง่ายๆก็คงเป็นอำเภอ แล้วก็แยกเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านไป แต่คราวนี้เนี่ย แต่ละหมู่บ้านแต่ละ city แต่ละเมืองเมืองที่อยู่ในรัฐอเมริกาเขาก็จะมีวิธีการบริหารตำรวจของเขาเองและตำรวจเหล่านี้เขาขึ้นกับเมืองเมืองนั้น เขาจะไม่มา ทำหรือตอบสนองให้กับรัฐบาลหลวง อย่างเช่นทหารที่เราทำกันเพราะฉะนั้น นี่แหละครับเหตุผลที่ทำไมชุดตำรวจในอเมริกาถึงแตกต่างและดูแปลกกันไปเสียหมด มีขาวบ้างเทาบ้างดำบ้าง บางคนก็ สีขาวบ้างมีเยอะแยะไปหมดไม่ก็สีน้ำเงินนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวจ่าแปะรูปให้ดูดูได้เลยว่าแต่ละเมืองแต่ละรัฐแต่ละ city ใช่แล้วครับชุดแตกต่างกันไป แต่โครงสร้างตำรวจทุกอย่างหรือเครื่องแบบทุกอย่างนะครับ ก็ได้ ซึมซับมาจากทหารเหมือนกัน อย่างกับ lieutenant หรือว่าตำแหน่งอะไรประมาณนี้อย่างกับคำศัพท์คำอะไรก็จะดึงมาจากตำรวจดึงมาจากทหารนะครับ บางพื้นที่อย่างกับรัฐฟลอริดาชุดทหารชุดตำรวจเหล่านั้นเขาก็จะกระทัดรัดหน่อยกางเกงขาสั้นและเป็นสีเขียวแล้วก็เป็นเสื้อโปโลเพื่อใช้ ในปฏิบัติหน้าที่ในอากาศร้อนๆได้สบาย แต่มันเป็นคำถามที่ตอบง่ายมากๆเลยครับก็เพราะว่า แต่ละเมืองแต่ละ city เขามีกฎหมายของเขาและเขาก็มีเจ้าหน้าที่ของ state นั้นๆที่รับผิดชอบในเมืองนั้นๆและก็ เมื่อเขาไปทำงานเขาก็จะมีชุดที่แตกต่างกันไป นี่แหละครับหวังว่าจ่าคงจะตอบให้บางท่านได้หายสงสัยนะครับ แต่ทหารเรากองทัพเรือ คุณชุดเหมือนกันหมด ไม่ว่าคุณจะอยู่เมืองไหนที่ไหนในโลกนี้ ชุดทหารเรือ เราเหมือนกันหมด เหมือนกันกองทัพบกก็เช่นกันกองทัพอากาศก็เช่นกันกองทัพอวกาศก็เช่นกันและโคสต์การ์ดนาวิกโยธินเหมือนกันหมด แต่ตำรวจไม่ใช่นะครับ ตำรวจก็ จะมีเครื่องแบบที่แตกต่างกันไป โอเคครับวันนี้จ่าก็มาทำคลิปสั้นๆถามตอบเพราะไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้ว <laughs> เพราะมันดึกและจ่าก็ง่วง ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมนะครับแล้วมีคำถามอะไรที่อยากจะเรียนรู้หรือว่าอยากจะให้จ่าอธิบายคอมเมนต์ลงมาข้างล่างเลยนะครับแล้วเดี๋ยวจ่าจะมาถามตอบแต่ วันนี้จ่ามาในคราบ ตำรวจไทยแล้วชุดนี่รู้สึกมันจะแน่นจะฟิตเหลือเกินหรือว่าจ่าอ้วนไว้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่โคตรชอบเลยครับเนี่ย โอ้ รู้สึกแล้วมีพลังขึ้นมาแล้วใส่เสื้อตัวนี้ โอเคครับน้องเอ็มหรือว่าพี่ๆน้องๆทางบ้านจ่าขอไปก่อนนะครับแล้วก็น้องเอ็มครับ ขอบคุณเสื้อมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันที่เมืองไทยนะครับวันนี้จ่าขอลาก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมวันนี้จ่าขอลาแล้วครับ ต้องตะเบะก่อน แล้วก็ตามด้วย สวัสดีครับ